สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้สิพาหลานสาวลงไปใส่บาตร ลงไปใส่บาตรให้พ่อใหญ่เลื่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้สบายดี แพดะ แพน แพ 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 นั่นแหละ แพด้าเพิ่นว่า หลงซื่อมันซื่อตัวพ่อคือกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิลงไปใส่บาตรหยาดน้ำอยู่พุ้นละพี่น้อง อยู่วัดบ้านเฮาพุ้นละ นี่นะ วัดนาโมงเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังถ่าแม่แล่อยู่ แม่แล่กำลังเสริมสวย เดี๋ยวเฮาก็สิมาเบิ่ง เฮาก็สิมาเบิ่งแนวเฮาสิเอาลงใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ ว่ามีหยังแหน่ ฮีตคองประเพณีลาวเฮาเนาะพี่น้อง ส่วนมากก็สิมีขนมนมเนยนี่แหละพี่น้อง เอ้า นี่ก็คือแนวใส่บาตรหยาดน้ำ นี่ก็มีขนม แล้วก็น้ำดีโด้เนาะพี่น้อง แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน แก้วน้ำหยาดเนาะ ที่จะเอาลงไปใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ แม่แล่ว่าสบายดี แม่แล่แต่งตัวสวย อันนี้ของเจ้า
มาเอาไปเบิ่ง
ถือเอาของเจ้าเด้อลูก เฮ้ ของแม่ใหญ่เฮ็ดสองสูตรเลย
ใช่
ของเฮาก็ยังสองสูตร แต่มีผู้บ่ลงนำ ไปลง
เนาะ
หน่อย ไปพี่น้อง ไปนำแม่แล่ ตอนนี้เคยใส่บาตรอยู่ลูก ฮะ บ่เคย บ่เคยใส่บาตร บ่เคยใส่บาตรพี่น้องเอ้ย บาตรนี่ ฮะ บ่ได้ใส่บาตร ใส่บาตรให้พ่อใหญ่เลื่อนกินมื้อนี้ สิมาสอนหลานใส่บาตรอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะ เพราะว่าเพิ่นยังบ่เคยใส่บาตร แต่มีผู้กับแพนด้าก็บ่ได้ลงมา โอ้ สบายดีอาจารย์ต้า เพิ่นหากะมาเนาะ ฮะ อะเด้น่ะ เขาไปนั่งโลดแหละ
เด้ นั่งทางหน้าแม่ใหญ่นะ
เนี่ย เดี๋ยวเฮาก็สิป้อนคือกันเนาะพี่น้อง เฮาก็
เด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
ฮัลโหล
<laughs>
ฮัลโหล ฮัลโหล
สาวส่ำน้อยพี่น้อง สบายดีสะโบ
บ่ได้ยินเด้
นั่นมีแต่ผู้สาวส่ำน้อยเนาะพี่น้อง ผู้สาวส่ำใหญ่ก็มีคือกันพี่น้อง สบายดี ผู้สาวส่ำใหญ่คือป้าว่าพี่น้อง ผู้สาวส่ำใหญ่นี่
สาวเฒ่าแล้ว
<laughs> แม่ใหญ่ใส่แล้วแล้ว ให้แม่เฒ่าเล่ เฮ็ดคือแม่เฒ่าเล่นะลูก เขาบ่เอา เขาบ่เอา สอนหลานใส่บาตรก่อนพี่น้อง ใส่ หึ เป็นแนวใด เป็นแนวใดใส่บาตร ห้องแม่สอย ห้องแม่สอยกับไอ้กองดูค่ะ ใส่ มาใส่บาตรให้เพิ่นเลือดกินเด้อ ตอนนี้เพิ่นก็มาหลิ้นนำ มาหลิ้นนำได้มื้อวานนี่เนาะ แต่เพิ่นก็สิมาหลิ้นแต่ช่วงมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะว่าเพิ่นก็เข้าโรงเรียน เข้าโรงเรียนหากะฮอด ป.4 เนาะพี่น้อง
เอา บัดนี้ถือว่าตั้งอกตั้งใจเด้อเนาะ กราบลง ถือว่าถวายทาน
กราบลงลูก
ถือว่าเนาะ ก็ถือว่าสิได้อ่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในมื้อนี้ที่ว่าได้ สัสวา สังเฆ กุกะมัง ปะกะตัง มะยะยัง สังโฆ ปะฏิคคัณหันตุ นะ ตัง กาลันตะเร สะวะริกุง สังเฆ
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังหยาดน้ำนำแม่เฒ่า มันสิไหลหวดตัวเองบาดนี้ ຫ້ອງພໍ່ໃຫຍ່ເລື່ອນ ແມ່ໃຫຍ່ພວງ ແລ້ວກໍພໍ່ຂຽນນຳລູກ ຮ້ອງມາຮັບຈັບເອົ
າ. ແລ້ວ ແລ້ວ
ແລ້ວລະບໍ່? ໄປ.
ก็
ลูกแม่นี่แหละ ลูกแม่นี่แหละ
ฮะ?
แม่นตินะ
ຫຼານ
ຫຼານ
ຫຼານອ້າຍເລື່ອນ ລູກນາງສອຍ.
ລູກນາງສອຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ລູກນາງສອຍ. ແມ່ນ.
ມາຢູ່ນຳບໍ່ນະ?
ບໍ່ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນ ເພິ່ນມາຫຼິ້ນ ເພິ່ນເຂົ້າໂຮງຮຽນເດ້.
ເຂົ້າໂຮງຮຽນໃສ?
ຢູ່ນຳບ້ານຍ່າເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ບ້ານຍ່າເພິ່ນ ກໍເລີຍແມ່ເຖົ້າໃຫ້ມາໃສ່ບາດໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ກິນ. <laughs> ນັ້ນເລີຍ. ເປັນຫຍັງຄືມີແຕ່ຜ້າຍາຄູເຫຼືອງກຳຫຳຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ອັນນັ້ນມຸງແດດເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກຳລັງກໍ່ແອວຂຶ້ນເນາະ ເພິ່ນກຳລັງກໍ່ແອວເທຄານເທກຸດຕິ່ງເນາະ ເພື່ອວ່າເຮັດຖານລ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ຫໍແຈກບ້ານນາໂມງເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຮັດບຸນຜ້າປ່າສາມັກຄີມາຕັ້ງແຕ່ໂຄວິດພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫາກະກໍ່ຮ່າງສ້າງໂຕຮອດນີ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ອ້າວ ກໍຂໍຂອບມົກ ຂໍຂອບພະຄຸນ ຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ ຂໍຂອບພະຄຸນ FC ທັງຫຼາຍ ທັງຕ່າງປະເທດ ແລະ ພາຍໃນປະເທດເນາະ ຂໍໃຫ້ຈະເລີນຈະເລີນ ຮຸ່ງເຮືອງເຮືອງເຫຼື້ອມໄປພາຍເມືອໜ້າ ສາທຸ.
ຕອນນີ້ກະ ເຈົ້າເປັນລິງບໍ່? ແນ່ ໄດ້ເລື່ອງໄດ້ບໍ່?
พอแล้วลูก โอเค
นี่กันได้สามห้องเลยเนาะสี่บ่เอ้ยสี่เนาะผู้สี่
สามทางยาวทางกว้างนะสาม
เอาทั้งกว้างทั้งยาวสี่
สาม หนึ่งสองสาม
แม่น ผู้เด้หนึ่งสองสามเออได้สามเนาะนี่เพิ่นกำลังขุด
ทางยาว
เจ็ดห้องบ่ทั้งยาว
เพื่อน
อันนี้เพิ่นกำลังต่อเติมออกมาให้ได้32ต้นเนาะพี่น้อง นี่
หมองทานผ่าเนาะ
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดบ่อนทานผ้าหรือว่าห้องผ้าเนาะพี่น้อง
หมองเพิ่นเอาผ้าอยู่คือหัวของ
โดย
หัวของหอแจกเนาะ
แม่นหัวห้องก็แตกคือเพิ่นได้บักต้นตาลลงแล้ว แล้วก็ต้นพร้าว
ตามกับต้นข้าว
กับต้นตาลลงแล้วเนาะพี่น้อง คือตอนนี้กำลังก่อแอวเพิ่นก็สิก่อสองก่อเป็นร่องอ๋อเพิ่นสิก่อเป็นร่องแบบนี้เด้อพี่น้องเพิ่นสิก่อเป็นร่องแบบนี้ แล้วเพิ่นสิเทปูนแม่นบ่เอื้อยนี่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 ตามหอมกลางนี่เพิ่นสิเทปูนลงเนาะ
บ่ดินเขา
เอาดินวะแม่นวะ
แต่ก่อนเนี่ยได้กับบ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันพี่น้อง
ก่อนนี่แหละบ่ได้ลงมามีแต่
น่ะบางทีอาจสิเอาปูนบางทีก็อาจสิเอาดินเขาแต่เฮาคิดว่าเพิ่นเอาปูนได้เอื้อยเพิ่นน่าสิเอาปูนเนาะพี่น้องนี่เพิ่นก็สิเฮ็ด
ก่อ คานหับแบบมาตรฐานคาน
คานหับแบบมาตรฐานบ่อันนี้ฮะก็ขึ้นได้เพียงนี้เนาะพี่น้องคือสามห้องเนาะพี่น้องทั้งกว้างนี่สามห้องพี่น้องทั้งยาวน่ะเจ็ดห้องพี่น้องเจ็ดห้อง
ป่าเรื่องหุ่งเป็นงานสร้าง
<laughs> ผ้าเหลืองหุ่งนี่บ่แม่นอีหยังเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกั้งห่มให้อนาสร้างหรือว่าให้ออกต้นญาติโยมที่ลงมาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าหั่นแหละเนาะพี่น้องเพิ่นก่อขึ้นเพิ่นก็อยู่เซาห่มเนาะเซาห่มใต้ผ้าเหลืองเพิ่นกลางนี่
ดินแหละดินก็เจ้าก็มัดคาน
บ่แล้วนี่นี่ในล้อมกลางน้อยๆนี่
เออมาแล้วก็เจ้าก็เทแล้วเทพื้นเด้
เออเออ
โอ้ปู่ย่าพูนเราย่างเลาะเบิ่งหอแจกใหม่เพิ่นเนาะ นี่เพิ่นกำลังขึ้นมาฮอดขั้นนี้เนาะพี่น้อง แอวใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าทางอันนี้เพิ่นสิเอาดินเข้าเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิได้ลบเมือแล้วเนาะพี่น้อง เทื่อเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาลงไปวัดสอนหลาน บ่แม่นหลานติ เหลนสาวลาว เพราะว่าหลานของสาวลาวน่ะเป็นแม่เพิ่น แต่นี่หลานได้ลูกออกมาต้องเป็นเหลนเนาะพี่น้อง สาวลาวมีฮอดเหลนเลยเด้อพี่น้อง มีฮอดเหลนแล้ว ที่ว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นขึ้นมาเล่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่นำย่าเพิ่น อยู่นำย่า เพราะว่าถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเนาะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป ได้เบิ่งคลิปที่ว่าพ่อเพิ่นก็เสียเนาะ พ่อใหญ่ก็เสีย แม่ใหญ่ก็เสียแล้ว ก็คือหลานลุงเลื่อนเนาะพี่น้อง อ้ายกกที่เพิ่นได้เสียไป ที่สาวลาวไปเผาไข่ช่วงนั่นแหละเนาะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มาอยู่ บ่ได้มาอยู่ เพราะว่าลุงเลื่อนก็เสียแล้วเนาะ ลุงเลื่อนก็เสียแล้ว เพิ่นก็เลยบ่ได้ขึ้นมาอยู่ทางนี้ แต่เก่านะเพิ่นขึ้นมาอยู่อยู่พี่น้อง ขึ้นมาอยู่นำพ่อใหญ่ แต่บาดนี้เพิ่นก็ลงไปอยู่นำย่าเพิ่นเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นน่ะก็เสียแล้ว เสียตั้งแต่ไปทำงาน ไปทำงานอยู่โคราชเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปทำงานเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ได้ไหลตายหรือว่านอนแล้วก็ตายไปเลยหั้นนะเนาะพี่น้อง ก็ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยๆพู้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้แม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ แล้วก็ได้ผัวใหม่แล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้อยู่นำย่า ได้อยู่นำย่าเนาะพี่น้อง ก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่พี่น้อง ได้เข้าโรงเรียนอยู่ ป.ใดลูก
ป.4
ได้ ป.4 พี่น้องเอ้ย ได้เข้าห้อง ป.4 ลื่นมีผู้ปี 1 เนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่โรงเรียนบ้านนาวาบ่ลูก โรงเรียนบ้านนาวา โรงเรียนนาวา ฮอดห้อง ป.ใดลูก
ป.4
บ่แล้ว ฮอดห้อง ป.ใด ห้องนะ
อนุบาล ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5
ฮอด ป.5 ฮอด ป.5 เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็รู้สึกร้อนหลายพี่น้องเอ้ย หน้าเหลือมมองๆ เพราะว่าเพิ่นก็ไปโรงเรียนน่ะย่างไปบ่ลุง
ย่างไป
อ๋อ สบายดีน้องวิ
สบายดี
เพิ่นย่างไป ไกลอยู่ลูก โรงเรียนจากบ้าน
บ่ไกลปานใด
บ่ไกลเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่ไกล เพิ่นก็ย่างไป เพิ่นอยู่นำ อยู่ในเฮือนน่ะมีจักคนลูก อยู่
ม
เจ้าอยู่นำไผแน่
ี อยู่นำลุงแล้วก็ย่า
นำลุงนำย่าสองคนนะ
บ่แล้วก็เอื้อยนำ กับ
อ๋อ
น้องอยู่
โอ้โดย อยู่กันสามสี่คนเพิ่นน่ะเนาะพี่น้อง ฮ้อนแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสาวลาวเพิ่งมาแต่ใส่บาตรเนาะพี่น้อง อยู่วัดพู้นแหละมื้อนี้บรรยากาศสีฮ้อนๆ สีฮ้อนๆหลาย เพราะว่าเพิ่นก็เคยมาอยู่ช่วงที่ว่าอยู่นำพ่อใหญ่เลื่อนเนาะ แล้วมาอยู่คือกันพี่น้อง แล้วมาอยู่บ้านน้ำมุงแล้วก็บ้านชีสว่างเนาะเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมา อยากขึ้นมาอยู่อีกอยู่ลูก อยากขึ้นมาอยู่อีก อยากขึ้นมาอยู่หยัง
มาเล่นนะ
ฮะ ขึ้นมาเล่น ขึ้นมาเล่นขึ้นมาอยู่ หึ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่พี้นะเพิ่นมีหมู่พี่น้องคือมีผู้วิรดาแพนด้า เพิ่นก็มีหมู่เพิ่นก็เลยอยากมาเล่น คือมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เพิ่นก็ให้พ่อเฒ่าไว้เพิ่นไปเอา
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็ให้พ่อเฒ่าไว้เพิ่นไปเอาเนาะพี่น้องพ่อเฒ่าไว้เพิ่นก็ไปเอาเมื่อวานนี่ รวมถึงแม่เนี่ยลุงแม่เพิ่นก็ทำงานอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเพิ่นก็ทำงานหาเงินเฮ็ดเรือนเนาะ ฝากคิดฮอดป้าเพิ่นนี่ ป้าเซยเพิ่นก็อยู่กรุงเทพเนาะ ป้าเซยก็อยู่กรุงเทพไอ้ก้องก็อยู่กรุงเทพ เพราะว่าลูกลุงเลื่อนนะมีสามคนเนาะพี่น้องคือมี สาว ชื่อนางเซยนางสอยแล้วก็ท้าวก้องเนาะคือมีสามคนคือนางเซยก็ไปแต่งงานกับคนไทยเนาะพี่น้องคือว่าคนฝั่งไทยพุ่นล่ะพี่น้องแต่เพิ่นก็ได้ลูกสองคนแล้วเนาะ แล้วก็นางสอยก็ เพิ่นก็ได้แฟนใหม่เพิ่นก็ หาเงินเฮ็ดเรือนเนาะยังอยู่กรุงเทพส่วนว่าน้องแพรนี่ก็อยู่นำย่าถาเนาะพี่น้อง ก็เที่ยวขึ้นมาเล่นนำแม่เฒ่า เพราะว่าเคยขึ้นมาเล่นนำแม่เฒ่า เรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็ เป็นกำลังใจให้น้องแพรในเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ เพราะว่าได้สาวลาวได้สอนหลาน ทำบุญตักบาตรให้พ่อใหญ่เลื่อนแล้วก็แม่ใหญ่เพิ่นที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็พ่อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านนาหวานนั่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่บาตรเพิ่นว่า เขาเจ้าเฮ็ดแนวเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดแนวเด้อ บ่ได้ใส่บาตรนะ เขาเจ้าเฮ็ดหยัง เมื่อวันศีลน่ะ บ่ได้ลงบ่
บ่ได้ลงครับ
บ่ได้ลงซ้ำเพิ่นน่ะเป็นคนบ่มักเว้าดอกพี่น้อง แต่ขนาดสาวลาวไปหามื้อน่ะก็มีแต่อยากให้ <laughs> เป็นคนบ่อยากเว้าบ่ปานใดดอกพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ น้องแพรแหน่เด้อพี่น้อง น้องแพรอยากมาอยู่นำโมงอยู่บ่
อยากไปอยู่
อยากมาอยู่ <laughs> ถามแม่สอยก่อนเพิ่น <laughs> <laughs> ยังมาอยู่บ้านนาโมงเพิ่นว่าเพราะว่าของบ้านนาโมงนี่มีหมู่หลายเบิ่งดูหัวหมู่หัวจุ่มเข้ากันพี่น้องเอ้ย <laughs> บ๊ายบายเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องแพรหน่อยเด้อ
บ๊ายบา ย บาย